สวัสดีครับผมกับ MICKEY ISUZU ครับวันนี้ล้างรถเตรียมส่งมอบครับ ว้าว มีคันไหนบ้าง บางคันก็อาจจะเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ลองพาชม นี่ไง แคโฟ S 1.9 นะครับ ใส่แม็กซิ่ง ตัวนี้เข้าแต่งประดับยนต์เข้าติดฟิล์มนะครับก็ต้องล้าง ให้ทางช่างนิดนึง ไม่ได้จะล้างเลยแหละ <laughs> ตอนนี้ X Series แต่งซิ่ง อันนี้เป็น LDA นะครับ 1.9 LDA เดี๋ยวผมถอยกัน จะได้เห็นหน้าหล่อๆน้อง คิดว่ารุ่นนี้รุ่นไหนเอ่ย หลายๆคนจะทายผิดนะครับ <laughs> เพราะว่าจุดสังเกตรุ่นนี้จะอยู่ที่ ไฟตัดหมอกจะเป็น LED นะครับแล้วก็ มีที่ฉีด ตรงบนก้านปัดน้ำฝน รุ่น Z นั่นเองไม่ใช่ LDA นะ รุ่น Z รุ่น Z ไม่เชื่อต้องพามาดูภายใน นี่ เบาะหนังนะครับ เรียกว่า ภาพลักษณ์โดยรวมเหมือน LDA แต่ว่าออปชันภายในก็จะ ต่างกันหน่อย ครับผมงั้นผมขอตัวไปล้างรถก่อนนะครับ เลิก เย็นนี้จะเสร็จไหมนี่ เอาจนค่ำเนี่ยตอนนี้4 โมง เลิกงาน5 โมงจะเสร็จไหมเนี่ย <laughs> 4 คันเนี่ย เอาไหม
เปียกเมื่อแหละ
มีสาวสวยมาช่วยล้างรถนะครับ เปียกเบิดเหรอโทรศัพท์ไป
โทรศัพท์กันน้ำ โอเคค่ะคุณพี่มิก
คันต่อไปคันไหน คันดำเลย
Já lançaram a do Creu, também a do Titanic. Agora eu tô lançando a sanfona mix. Já lançaram a do Creu, também a do Titanic. Agora eu tô lançando a sanfona mix. DJ aumenta o som, que eu tô pronto pra ensinar. Solta a sanfona mix pra galera balançar. DJ, DJ aumenta o som, que eu tô pronto pra ensinar.
Solta a sanfona mix pra galera agitar. E aí, DJ? Solta a sanfona mix.
โอ้ เหงื่อออก เซลล์สาวสวย เริ่มไม่สวยแล้วหลังรถเสร็จ
โอ้
เออเสียงอยู่พี่นะ
อ๋อ โอ
มันนาแบบมองอ่ะ
้ เอามันคือหมอง
มึง ดูสภาพ เปียกเบิด <laughs> สภาพหลังล้างรถ โอ้ย สี่คัน แอบส่องอยู่ เซียวก๊อฟ นี่นะครับ
Eles já lançaram a do Creu, também a do Titanic. Agora eu tô lançando a sanfona mix. Já lançaram a do Creu, também a do Titanic. Agora eu tô lançando a sanfona mix. DJ aumenta o som que eu tô pronto pra ensinar. Solta a sanfona mix pra galera balançar. DJ, DJ aumenta o som que eu tô pronto pra ensinar. Solta a sanfona mix pra galera agitar. E aí, DJ? Solta a sanfona mix.